สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวการ์ดซาสุ ในวงบัส ดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้างมา คนแรกนะคะก็จะเป็นคิมจินวุกนะคะน่ารักมากใส่ชุดนอนนะคะให้เรามาดูอันต่อไปกัน คนต่อไปนะคะก็จะเป็น ชยานนท์ไทยเขาชื่อเล่นเขาชื่อว่าไทยนะคะนี่ น่ารักมากเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันคนต่อไปนะคะก็จะเป็นขุนพลนะคะหุ่นนี่ตัว secret เลย นี่นะคะน่ารักมากเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกัน คนต่อไปนะคะก็จะเป็นฮาร์นะคะนี่ใส่ชุดนอนนะคะน่ารักมากเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกัน อันต่อไปนะคะก็จะเป็นภูตัชชัยนะคะนี่ น่ารักมากสวยมากเลย เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันอันต่อไปนะคะก็จะมีสามคนนะคะนี่มีอลัน เป็นพัสวีแล้วก็ไทยแล้วก็เนกนะคะเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกัน อันต่อไปนะคะก็จะเป็นไทยชุดนอนนะคะนี่น่ารักมากเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันอันต่อไปนะคะก็จะเป็นพีวสุนะคะ น่ารักมากและชอบคนนี้มากเลยนะคะน่าหล่อมากนี่ เป็นชุดปกตินะคะเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกัน คนต่อไปนะคะก็จะเป็นเนกนะคะ เนกโหนี่น่ารักมากคนนี้น่ารักมากเลยนะเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันคนต่อไปนะคะก็จะเป็นอลันนะคะ นี่อลันหัวใจนะคะแบบชุดนอนนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็น จังทีนะคะนี่ชุดนอนเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกัน
ไลฟ์สดไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิป
อันต่อไปนะคะก็จะเป็น
อืม
นี่นะคะนี่ ไม่รู้นะใครเนี่ยอะไรนะ คอปเปอร์เออคอปเปอร์นี่คอปเปอร์ชื่อเล่นของเขานะคะน่ารักมากเป็นคนเสียงยาว อันต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่นะคะว้าย นี่นะคะทุกคนเลยนี่สวยมากเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันอันต่อไปนะคะก็จะเป็นสามคนเหมือนเดิมนะคะมีขุนพล ขุนพล อจังทีแล้วก็อะไรนะ ฮะ ฮะ เออฮาร์ดฮาร์ดเออจำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกัน อันต่อไปนะคะก็จะเป็นคอปเปอร์นะคะใส่ชุดนอนสวยมากเดี๋ยวเรามาดูต่อไปกัน อันต่อไปนะคะก็จะเป็นขุนพลนะคะใส่ชุดนอนเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกัน คนนี้ก็จะเป็น มาคิดนะคะนี่ถือเยลลี่ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันคนต่อไปนะคะก็จะเป็นฮาร์ดนะคะนี่ ฮาร์ดถือเยลลี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกัน คนสุดท้ายนะคะก็จะเป็น เอ เอ นะคะน้องน่ารักมาก มีแค่นี้นะคะทุกคน ใครมีการ์ดกี่ใบกันบ้าง คอมเมนต์มาด้วยนะคะ บ๊ายบาย